สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับสำหรับใครที่พลาด CB 300R โชคทองคันที่แล้วนะครับ มาไวไปไวมากนะครับ เราหาเข้ามาใหม่ให้1คันนะครับ สภาพนางฟ้าไมล์น้อยๆนะครับ บอกเลยว่าสวยแน่นอนรายละเอียดเป็นไงลองไปดูกันนะครับ
วันนี้เราก็มี CB 300R ปี 2019 นะครับโฉมโชคทองเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ ใครที่พลาดคันที่แล้วสีน้ำเงินมาไวไปไวมากนะครับ มาวันเดียวไปเลยนะครับ โอ้โหแบบ ฮอตมากนะครับ เราก็เลยเอาคันนี้เข้ามาให้ลูกค้าใหม่นะครับ คัดสรรสภาพสวยๆ ไมล์น้อยมาอีกแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับ คันนี้นะครับรถวิ่งไปเพียง 9,500 โลนะครับ ไมล์แท้ๆรถมือเดียวเลยนะครับ มีแต่งภายนอกนิดหน่อยนะครับเนี่ยครับ เจ้าของเขาดูแลรักษาอย่างดีเลยนะครับ ไล่น็อตทองมาทั้งคันเลยนะครับ ตกแต่งภายนอกเพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ นี่นะครับโหไล่น็อตทองมานะครับ สายหม้อน้ำแต่งอะไรเงี้ยครับ รถเดิมๆนะครับเนี่ยครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ สวยใสเลยนะครับ รถเพิ่งเข้าศูนย์เช็คระยะไปเมื่อตอน 8,000 กว่าโลนะครับ ก็อีกทีหนึ่งก็รอบ 12,000 เลยนะครับผม เรียกว่าเอาไปใช้งานได้เลยครับ นี่นะครับ บังโคลนหน้าหลังแต่งนะครับ หุ้มคาร์บอนมานะครับผม นี่ครับ จานเบรกเต็มๆนะครับ ยางหน้าหลังติดรถมานะครับ สภาพตามปีนะครับ ดอกยังเต็มนะครับ ไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ สวยๆใสๆเลยนะครับ มาดูชุดสีฝั่งนี้นะครับ สวยใสเลยนะครับ สีสดๆเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องสะอาดแห้งนะครับ เครื่องเงียบผมลองขี่ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ขี่นิ่มๆเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีมากนะครับ โซ่สเตอร์ยังเต็มๆนะครับ เอาไปใช้ได้อีกหลายพันโลเลยนะครับ นี่ครับ ตัวถังสวยๆนะครับโอเค เดี๋ยวลองมาสตาร์ทนะครับ นี่ครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ติดครบนะครับ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับ แต่ดังนะครับ ใครหารถใช้งานอยู่ใครหารุ่นนี้นะครับ บอกเลยคันนี้สวยจบแน่นอนนะครับ ราคารถใหม่ๆตัวนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ150,000นะครับ วันนี้เรามาขายกันในราคาครึ่งราคาเลยนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลองดูใต้คลิปนะครับ ใครที่จะออกรถมือหนึ่งนะครับ ผมแนะนำว่าลองดูมือสองสภาพดีๆแบบนี้ดีกว่าครับ เอาไปใช้ได้อีกยาวๆ ประหยัดไปครึ่งแสนนะครับประหยัดไปโหเกินครึ่งแสนครับ ประมาณ 70,000 80,000นะครับ คุ้มมากครับดีกว่าไปออกรถใหม่ออกมาได้แป๊บเดียวก็ ขาดทุนไปแล้วครับ 3-4 หมื่นนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องนะครับ ครับเครื่องเงียบๆบิดติดมือเลยนะครับรายละเอียดคันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาชมรถจริงนะครับ CB300R ปี 2019 โฉมโชคทองไมล์น้อยๆสภาพสวยๆคันนี้นะครับเข้ามาชมได้ที่ร้าน Fat Bike Shop นะครับอยู่ที่ถนนพระราม 3 นะครับติดกับ BRT วัดดอกไม้นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูเองนะครับเรามีบริการส่งต่างจังหวัดนะครับ 1-2 วันนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดคลิปวิดีโอเอกสารได้เลยนะครับรับประกันว่าได้สินค้าตรงปกตามในคลิปแน่นอนนะครับผมเราจัดส่งมาแล้วกว่า100 คันนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับเรามีรถสวยๆอัปเดตอย่างนี้ตลอดเลยนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ